เยเวรัง อุปเนยหันติเวรังเตสังนสัมมุติ แปลว่าเวรของผู้จองเวรย่อมไม่ระงับ เวรของผู้จองเวรมีเช่นนี้ เวรไม่มีทางดับระงับผัน ยิ่งแกล้งเขาเวรชั่วยิ่งผัวพัน ไม่มีวันสิ้นสุดไม่หยุดเลย เพราะต่างฝ่ายต่างปองจองอาฆาตพยาบาทเข็นฆ่านิจาเอ๋ย ยิ่งบีบคั้นบ้าคลั่งอย่าหวังเลยเวรจะเฉยหยุดลงคงไม่มี สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ นี่คือรายการกฏแห่งกรรมผมอาจารย์ยอด รายงานตัวครับ พูดถึงเรื่องกรรมเรื่องเวรนี่มีเรื่องจะเล่าให้ฟัง เป็นเรื่องตั้งแต่สมัยพุทธกาล เป็นชาดก กล่าวถึงว่าครั้งหนึ่งในป่าหิมพานต์มีต้นตะคร้อใหญ่แผ่กิ่งก้านสาขาปกคลุม เป็นที่อาศัยพักร้อนของสัตว์ป่ามาช้านาน สัตว์ต่างๆที่ออกหากินเหนื่อยๆก็นั่งพักร้อนหอบแดดอยู่ใต้ต้นตะคร้อใหญ่นี้เป็นประจำเสมอ ที่นี่มีหมีตัวหนึ่ง อาศัยอยู่ใต้ต้นตะคร้อเนี่ย นานแล้ว วันที่จะเกิดเรื่องในเจ้าหมีตัวนี้เข้ามานอนหลับอยู่ใต้ต้นตะคร้อเหมือนเคย เวลานั้นลมพัดมาเอื่อยเอื่อย ลมมันพัดเอากิ่งตะคร้อแห้งกิ่งหนึ่งตกลงมาตกมาบนหัวหมีเข้ามันสะดุ้งตื่น อ่า ไม่ทันได้นึกถึงอะไรตั้งตัวได้วิ่งอ้าวเลย คิดว่าคงจะถูกพรานป่าคนใดคนหนึ่งใช้อาวุธเล่นงานมันเข้าแล้ว พอวิ่งไปได้พัก ไม่ได้ยินเสียงฝีเท้าใครตามมาก็หยุดชะงักชะลอฝีเท้าลง แล้วก็ นิ่งคิดพิจารณาว่ามันเป็นอะไรเอ๊ะศัตรูก็ไม่เห็นวิ่งตามมาไม่เห็นมีใคร จะเป็นสิงร้ายเสือป่าก็ไม่มีวี่แวว โอ้นี่คงไม่มีอะไรหรอกนอกจากเทวดาที่สิงสถิตอยู่ที่ต้นตะคร้อเนี่ย เทวดาแกคงแกล้งอ่าไม่พอใจเรา อ่าหักกิ่งไม้ขว้างหัวเราไม่อยากให้นอนใต้ต้นตะคร้อนั้นเออเออแกล้งหักกิ่งไม้ขว้างเรา เดี๋ยวเถอะฮะเทวดา เดี๋ยวเถอะ หมีคิด พลางก็เดินพลางไปที่ต้นตะคร้อที่เคยนอน มองเห็นกิ่งไม้ที่ตกลงมา โดนหัวตัวเองก็ปักใจเชื่อแน่เลยฝีมือเทวดาประจำต้นตะคร้อเนี่ย ด้วยความโกรธเจ้าหมีก็ปรีเขาตบต้นตะคร้อขู่คำรามเอาก็จะทำลายต้นตะคร้อต้นนี้ให้จงได้ เวลานั้นบังเอิญมีนายช่างซึ่งมีอาชีพ ต่อรถต่อเกวียนให้ชาวเมืองพาราณสีชวนพรรคพวกกลุ่มหนึ่งเดินทางเข้าป่าเพื่อเสาะแสวงหาไม้เนื้อดี เอามาทำเกวียน ครั้นผ่านเข้าไปใกล้หมีตัวที่กำลังยืนงุ่นง่านอยู่ใต้ต้นตะคร้อ ที่แรกกลุ่มนายช่างก็ตกใจอยู่เหมือนกันต่างคนต่างก็มีมีดพระสิ่วขวานเป็นอาวุธป้องกันตัวอยู่ก็จริง แต่ก็อดขยาดหมีไม่ได้เพราะหมีตัวมันใหญ่ พอหมีเหลียวมาเห็นกลุ่มนายช่างเขา ก็เกิดความคิดที่จะแก้แค้นต้นตะคร้อจะเล่นงานเทวดา ก็เอ่ยปากถามขึ้นก่อนว่าพวกช่างเนี่ยถือขวานถือมีดเข้ามา มีประสงค์อะไรไม่ทราบบอกให้รู้สิเดี๋ยวตัวจะช่วยแนะทางให้ไม่ต้องกลัวหรอกว่าตัวจะทำร้ายตัวเป็นหมีใจดีว่าอย่างนั้น นายช่างหัวหน้ากลุ่มฟังเจ้าหมีทักทายอย่างดีเออมหัศจรรย์นะสัตว์ในป่านี่พูดภาษาคนได้ พวกตัวก็น่าจะบอกความจริงกับเจ้าหมี ก็เลยบอกว่า จะเที่ยวหาไม้เนื้อดีเอาไปทำเกวียน หมีช่วยแนะนำหน่อยได้ไหมล่ะอ่า นายช่างถามหมีว่าอยู่ป่ามานานพอจะรู้ไหมว่าในป่าเนี่ยไม้อะไรดีพอจะเอาไปทำดุมล้อเกวียนได้อย่างดีเยี่ยม ตัวจะไม่ลืมบุญคุณ อ่าพ่อหมีเลย เอาละสิได้โอกาสเหมาะแล้ว อ่าเจ้าหมีที่เราจะอาศัย มือพวกช่างนี่แก้แค้นต้นตะคร้อ ชี้ไปเลยที่ต้นตะคร้อแล้วบอกไม้ที่ดีที่สุดในการทำเอ่อเกวียนคือไม้ตะคร้อเนี่ยแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ชัวร์ นายช่างต่อรถฟังแล้วก็ดีใจที่จะได้เนื้อดี อ่าไม้เนื้อดีเอามาทำล้อรถล้อเกวียน แต่นายช่างไม่รู้จักต้นตะคร้อก็ถามหมีว่าไม้ตะคร้อมันเป็นยังไงอยู่ที่ไหน เจ้าหมีประหลาดใจมากที่พวกช่างไม่รู้จักต้นตะคร้อ ก็ชี้ให้ดู อธิบายสรรพคุณของไม้ตะคร้อให้ฟังด้วยนะ เสร็จแล้วนายช่างก็สั่งให้พรรคพวกเตรียมการ เจ้าหมีก็เดินหายไปในพงรกใกล้ๆครั้นเห็นพวกนายช่างเตรียมเครื่องมือเครื่องไม้จะตัดจริงๆก็กระยิมใจคิดว่าคราวนี้ละมึงเอ้ยแก้เผ็ดเทวดาต้นตะคร้อนี้ให้ได้กูจะโค่นใส่ให้สะใจ เสร็จแล้วหมีก็ค่อยๆเดินห่างออกจากที่นั่นไปอ่า ฝ่ายรุกขเทวดาที่สิงสถิตอยู่ที่ต้นตะคร้อนี่ เห็นพฤติการของหมีกับพวกนายช่างทำรถแล้วก็สมเพชเจ้าหมีนะ เออมันไม่รู้ความจริง ว่าลมนะมันพัดกิ่งไม้หักลงไปดันมาผูกใจเจ็บเทวดาแล้วคิดแก้แค้น คิดแล้วรุกขเทวดาก็แปลงตัวเป็นคนหาของป่าเดินมาตรงนั้น มาถึงที่นายช่างเขาเตรียมการโค่นต้นไม้อยู่ก็ถามว่า จะตัดต้นตะคร้อกันเหรอ นายช่างก็บอกว่าใช่เจอไม้ถูกใจแล้วเดี๋ยวจะตัดเอาไป รุกขเทวดาถามว่าจะตัดไปทำอะไร นายช่างก็บอกว่าจะตัดไปทำดุมล้อรถล้อเกวียน ต้นไม้ต้นนี้เจ้าหมีมันบอกว่าทำดุมรถล้อรถได้ดีมาก รุกขเทวดาบอกว่า มันไม่ดีจริงสำหรับทำดุมหรอก แต่ว่าเพียงดุมไม้อย่างเดียวมันไม่ทนทานพอ ถ้าจะใช้ไม้ตะคร้อนี่นะ ต้องมีอะไรมารองรับก่อน นายช่างถามรุกขเทวดาแปลงว่าจะใช้อะไรรองรับดี รุกขเทวดาก็บอกว่าต้องใช้หนังหมี หนังหมีตรงแผงคอมันนะวิเศษเอาหนังตรงนี้สอดเข้าไปตรงช่องดุมล้อรถคล้ายๆวงแหวนเนี่ยรองเพลาอะนะ มันจะช่วยป้องกันไม่ให้เพลากัดดุมสึกเร็วขึ้นแบบเนี้ยดุมจะทนทานขึ้นอีกเยอะเพราะหนังหมีตรงแผงคอมันทนอ่า พวก ช่าง อ่า รุ่นก่อนๆรุ่นไหนเขาก็ใช้หนังหมีนี่แหละ ทำเครื่องรอง รองดุมล้อนายช่างก็ดีใจขอบใจรุกขเทวดา อ่าแล้ว เอ่อแล้วถามว่าแล้วจะเอาตัวหมีได้ที่ไหนอ่ะ รุกขเทวดาก็บอกตะกี้นี่เห็นหมีตัวหนึ่งมันเดินอยู่ใกล้ๆแถวนี้มันคงจะไปไม่ไกลลองค้นดูเดี๋ยวจะเจอรีบหาหมีซะก่อนเถอะไอ้ต้นตะคร้อนี่จะโค่นเมื่อไหร่ก็ได้มันไม่หนีไปไหนจะหนีหมีมันหนีได้รีบไปเอามันก่อน นายช่างก็บอกว่าสงสัยจะเป็นไอ้ตัวที่ชี้ต้นตะคร้อนั่นแหละ เออ รุกขเทวดาที่จำแลงมา ก็คะยั้นคะยอให้พวกนายช่างออกตามล่าหมีบอกล่าไม่ยากครับมันไม่ค่อยฉลาดเหมือนสัตว์อื่นอ่า เขาก็เลยไปหลอกล่อพักเดียวก็สามารถเล่นงานมาได้ในที่สุดพวกช่างก็ฆ่าหมีด้วยตัดต้นตะคร้อด้วยอ่าเอาสองอย่างเลยอ่า เรื่องนี้ พระพุทธเจ้า เล่าให้ พระสาวกฟังเรื่องหมีกับต้นตะคร้อเนี่ยมาเล่าเป็นอุทาหรณ์ ไม้ตะคร้อกับหมีต่างฝ่ายต่างฆ่ากันมามากเสียมากเพราะว่าเหตุที่ผูกพยาบาทแค้นเคืองกันด้วยเหตุเล็กๆน้อยๆในหมู่มนุษย์ก็เหมือนกันเกิดการทะเลาะวิวาทต่างฝ่ายต่างก็สาวกันออกมาไม่อย่างกับหมีกับต้นตะคร้อนั่นแหละ อ่าเพราะฉะนั้นท่านอย่าเอาสิ่งขัดใจเล็กๆน้อยๆขึ้นมาเป็นเครื่องทะเลาะวิวาทกันเลยจะก่อเวรก่อกรรมกันไปเรื่อยๆไม่สิ้นสุด จงชื่นบานสามัคคีกันไว้เถอะแล้วจะเกิดความเจริญ ขึ้นในหมู่ญาติมิตรพี่น้องของเราเองครับเดี๋ยวพักสักครู่ครับ เดี๋ยวผมมีนิทานเล่าให้ฟังสักเรื่อง มีช้างป่าโขลงหนึ่งจ่าโขลงเป็นช้างสารที่มีปัญญามีพละกำลังมากมาย ร่างกายใหญ่โตกว่าตัวอื่น มีช้างลูกโขลงและตัวเมียตัวผู้ตัวเล็กตัวน้อยนี่เป็นบริวารรวมกันหลายสิบเชือก โขลงช้างนี้อาศัยอยู่ในป่าลึกแล้วก็อยู่ร่วมกันด้วยความสงบสุขตลอดมา ครั้นต่อมาก็มีนางช้างตัวหนึ่งตกลูกออกมาเป็นเพศผู้ แม่ช้างนี่หวงลูกมันมากพอลูกช้างเติบโตขึ้นเป็นช้างน้อยวัยน่ารักมันก็กลายเป็นที่รักที่เอ็นดูของบรรดาแม่ช้างพ่อช้างในโขลงนั้น ช้างน้อยก็จะเล่นซุกซนเกะกะระรานตัวอื่นยังไงบรรดาช้างใหญ่ก็ให้อภัยด้วยความเอ็นดูแล้วก็ช่วยกันคุ้มครองช้างน้อยตัวนั้นเป็นอย่างดี การเล่นซุกซนระรานตัวอื่นของช้างน้อย มันก็ทำจนเคยชินกลายเป็นนิสัยฝังลึกยากที่จะแก้ไข ประกอบกับได้รับการเอาอกเอาใจจากบรรดาช้างใหญ่ในโขลงนิสัยเกเรก็ค่อยๆปรากฏขึ้น ความเกเรชอบระรานรังแกตัวอื่นก็ได้ถูกสะสมมากขึ้นตามวัยของมัน จนกลายเป็นช้างหนุ่มเกเรเอาแต่ใจไม่ค่อยเชื่อฟังแม่ช้างพ่อช้าง บางครั้งช้างจากโขลงเตือนมันก็ไม่สนใจ ยิ่งมันเป็นช้างหนุ่มที่มีร่างกายใหญ่โตกว่าช้างหลายเชือกในโขลงเดียวกัน ก็ยิ่งทำให้มันลำพองใจมากขึ้นมันคิดว่าตัวมันโตพอที่จะพึ่งตัวเองได้แล้วไม่จำเป็นจะต้องไปพึ่งใคร ดังนั้นวันๆก็มักจะหาเรื่องทะเลาะกับช้างตัวอื่นเพื่อประลองกำลัง จนเป็นที่เอือมระอาของฝูงช้างในโขลง จนช้างจากโขลงทนดูความเกเรของมันไม่ไหว ก็เลยขับออกจากโขลงให้ไปอยู่ตัวเดียว ด้วยเหตุดังกล่าวก็เลยสร้างความไม่พอใจให้กับเจ้าช้างเกเรตัวนี้มาก มันโกรธจนคลุ้มคลั่งวิ่งมาตั้งเข้าป่าไปตามลำพัง ไปพบเสือดาวตัวหนึ่งก็ท้าสู้กับเสือดาวตัวนั้นเป็นการระบายอารมณ์โกรธ เสือดาวนักล่าก็รับคำท้าเหมือนกันพอเริ่มต่อสู้กันเสือดาวก็กระโดดขึ้นหลังคาบคอช้างอย่างว่องไว ช้างเกเรก็ใช้งวงเกี่ยวจับเสือฟาดลงพื้นด้วยพละกำลังก็ใช้เท้าหน้าเหยียบจนเสือตาย พอเสือตายช้างเกเรก็ย่ามใจมากมันก็ร้องตะโกนหาคู่ต่อสู้ไปเรื่อยๆพร้อมกับใช้งวงหักกิ่งไม้ฟาดซ้ายฟาดขวา ถอนต้นไม้ต้นเล็กต้นน้อยโยนทิ้งระเนระนาด มันประกาศว่ามันจะกลับไปเป็นหัวหน้าโขลงให้ทุกตัวยอมรับมันให้ได้ ขณะที่ช้างเกเรร้องตะโกนไปก็ทำให้สัตว์เล็กสัตว์น้อยแตกตื่นตกใจรีบหนีไป แล้วก็ได้รับความเดือดร้อนเป็นอย่างมาก สัตว์บางตัวหนีไม่ทันอย่างนกกำลังกกลูกน้อยอยู่ในรัง ไก่ป่ากำลังฟักไข่อยู่ใต้พุ่มไม้เต่าคลานช้าก็ถูกช้างเกเรอาละวาดจนสิ้น มันก็ร้องตะโกนบอกสัตว์เล็กสัตว์น้อยบอกถ้าไม่อยากตายให้หลีกไปเร็วๆถ้าไม่อยากตายหลีกไปไวๆฝูงมดแดงกลุ่มใหญ่กลุ่มหนึ่งทำรังหลายรังบนพุ่มไม้แล้วก็ออกไข่เต็มรัง ฝูงมดแดงเห็นช้างใช้งวงหักกิ่งไม้พุ่มไม้แล้วก็ฟาดซ้ายฟาดขวาเดินตรงมา พวกมันก็เกรงว่าจะเป็นอันตรายแก่รังแล้วก็ไข่ของมัน พวกมันก็ช่วยกันตะโกนบอกช้างพี่ช้างจ๋าอย่าเดินมาทางนี้นะอย่าเดินมาทางนี้เดี๋ยวจะถูกรังของพวกข้ารังของข้ามีไข่แล้วก็ลูกเต็มรังเลย ช้างเกเรได้ยินมดแดงบอกให้ไปทางอื่น มันก็บอกข้าไม่เคยหลีกทางให้ใครมีแต่คนอื่นหลีกทางให้ข้าถ้าไม่อยากตายหลีกไปไวๆว่าแล้วช้างเกเรก็ตรงเขาดึงกิ่งไม้ที่มีรังมดแดงอยู่ขึ้นฟาดหน้าฟาดหลัง ฟาดซ้ายฟาดขวาจนพุ่มไม้ที่มีรังมดแดงอยู่แหลกรานไปหมด ขณะที่ช้างเกเรจับกิ่งไม้ที่มีรังมดแดงขึ้นฟาด รังมดแดงก็แตกกระจายกลางอากาศตัวมดแดงก็ปลิวไปทุกทิศทุกทางปลิวลงหลังช้างนี่หลายพันหลายหมื่นตัว มดแดงก็ตกลงตรงไหนก็กัดตรงนั้น พวกมันพากันไต่เข้าไปกัดในรูหูกัดขอบตาแล้วก็เยี่ยวใส่ให้แสบตา มดแดงจำนวนมากไต่เข้าไปกัดในรูจมูก ช้างเกเรหมดปัญญาที่จะเอามดแดงออกจาก รูหูรูจมูกก็แสบตาได้แต่ร้องลั่นป่าวิ่งหน้าวิ่งหลังหลับตาวิ่งจะไปมุดน้ำในหนอง ด้วยความรีบร้อนละมองไม่ค่อยเห็นทางก็ตกลงมาในบ่อโคลนขึ้นไม่ได้ มันก็ได้แต่ชูงวงขึ้นฟ้า ร้องลั่นขอความช่วยเหลือด้วยน้ำตานองหน้ามันติดอยู่ในโคลนนั้นหลายวัน จนร่างกายผายผอมอ่อนแรงเพราะว่ามดแดงตัวเล็กๆนั่นแหละ เผอิญโขลงช้างฝูงที่แม่มันอยู่ด้วย ผ่านมาดื่มน้ำที่หนองนั้นได้ยินเสียงช้างร้องขอความช่วยเหลือ แม่ช้างก็จำเสียงลูกได้ก็วิ่งมาดูก่อนตัวอื่น เห็นช้างเกเรติดอยู่ในโคลน แม่ช้างก็ไม่สามารถจะช่วยได้ก็วิ่งกลับไปขอร้องช้างจ่าโขลงให้มาช่วยเหลือ ช้างจ่าโขลงมาดูแล้วก็พูดบอกว่า ถ้าหากว่า เจ้ารับปากว่าจะเลิกเกเรแล้วยอมเชื่อฟังถึงจะช่วยถ้าไม่รับปากจะปล่อยไว้อย่างนี้ ช้างเกเรกลัวตายสำนึกได้ว่าการหลงตัวเองว่ามีกำลังมากเอาแต่ใจ ไม่ยอมฟังคำเตือนของตัวอื่นเป็นความคิดและการกระทำที่ช้างตัวอื่นไม่ยอมรับ ก็เลยรับปากอย่างแข็งขันว่าจะไม่ประพฤติอย่างเดิมอีกโดยมีช้างในโขลงเป็นพยาน ช้างจ่าโขลงก็บอกให้ช้างตัวที่มีกำลังมาก ช่วยกันดันต้นไม้ใหญ่ให้ล้มพาดลงไปแล้วก็บอกให้ช้างเกเรใช้งวงจับดึงตัวเองขึ้นมา นับแต่นั้นช้างตัวนั้นก็เลิกเกเรและไม่กล้าเข้าใกล้รังมดแดงอีกเลย เป็นช้างสารก็ยังแพ้มดแดง ครับเวลาหมดแล้วท่านผู้ฟังที่เคารพ ลาจากกันด้วย ภาษิตที่ว่า เมื่อโลกนี้ไร้แสงแห่งอาทิตย์ก็มืดมิดมองอะไรก็ไม่เห็นคนไม่ยอมฟังธรรมมักลำเค็ญเพราะไม่เห็นดีชั่วที่ตัวธรรมสวัสดีครับ